มื่อนี้คือทไดยจังได้มากินชมยูทูบคนมีเวลาคือว่าด้านโดนมาหดพี่มีพ่อไม่โอกาสเออมีโอกาสมีแต่ไมนมีแต่ผู้สาวทั้งหมดเลยพี่น้องเลยนี่เดโดยเฉพาะอันนั่งเฮียงเดียวนี่ก็โสดเมื่อคอกราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีมื้อนี้ผู้ข้าสิพาไปเบิ่ง อาบันดา,าแม่ครัวเพื่อนเนาะเพื่อนกำลังตำส้ตมตำส้มอยู่ทงางาหลังบ้านเจเอสบายดีสบายดีฮาเฮ็ดย,ยังนี่ตำส้มยังนี่ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นบ่กินเ<อ>นงินให้ถึงเมตรเนค่ะปอตัว ถือเลขตำข้าวปุ้นพากตะวันข้าวปุ้นห่านน้ำส้มน้ำหวานก้ามาบาดนี้ขอบใจขอบใจโอ้คือว่ากินเลี้ยงกันถือเลขเนาะแม่เลยวันนี้ข้ามันนั่นแหละหลายแตกคนเลี้ยงเนาะโอ้กิถ้าได้กินรูปต่เภาพลายแตกน้ำเอาได้นาเพื่นได้ตัวดีกับน้ำหมูท่านหนุกสวยเสร็จแล้วจากน่อยจังออกไปเบิ่งภาพบรรยากาศเพื่อนกำลังบรรเพื่อนกินอยู่นอกเนาะ ตอนนี้เจน้อยเพิ่นกำลังเห็ดยัวยัวยัอยจากเพิ่นเห็ดหนังคะแนนเขตนี้ลงไปแล้วคือว่าเห็ดยัวยัวอยู่แต่ว่าบัดลงมาใกล้ๆแล้วกับเพิ่นเออเพิ่งยัขับปุ้นไม่เพิ่งยัวยังดอกก็ถือว่าตอนนี้ก็ทางแม่ครัวเพิ่นกำลังโจมยัางย่ายย่างย่ายมาพอต้องแม่ครัวผู้สาวี่น้องเอ้ย ก็ต้มสามสามจานบานกระตกเลยเบ่งเอาตัวเป็นตากินใท่ไหพกินอ๋อเลยเอาบ่วงเล้วเอาพักเอาพักยุกลู เฮ้ยปลาเฮ้ยแต่คือว่าตอนนี้กับแม่นบรรยากาศงามเที่ยงเนาะงามเที่ยงก็คือว่ามีเท่าไหร่จะคนีประมาณ10คนเนาะเดี๋ยวได้ซุ้มชม ตำข้าวปุ้นใส่กลใส่ใส่กนนลนี้เนาะตัวพี่น้องนีแต่อยู่ในตู้คนมีเวลาคือเก่าก็ถือว่าตู้นี้แหละแม่นมานแต่สมวะ,แต,ะ,มแ,ตะมแต่ละมือแต่ละมือละให้เจ้ามาซุ่มกันอยู่นี่แหละมีทั้งมีทั้ผู้เล็กเด็กน้อยผู้เท่าผู้โทหัวจนงอกกับมีเด็กผูความหมัก <als> มักหมักอยู่ตูคนมีเวลาเอาหนุเป็นไผ่สิเอาจะคำคใหญ่ๆอย่นได้คือว่านักมงมาางนะช้างุกุอเดีวอย่นียักม่อีก้นะอารดไนี่ต้องถามมาว่า หกเดียนน่ารักดีนะคือกินแ่เรื่องแบบม่ใช่เมื่อกี้คืออคืออะไรลอกปยฮะบูปุ๋ยทาวเวอร์ไูคือเด็กคพากันอล้วก็จะจเมือนี้คืออะไรยังได้มากินชมยูทูปคนมีเวลาคือว่าด้านโดนมาฮอพี มีพ่อไม่โอกาสเออมีโอกาสจะเลยมาห่วมมาห่วมกินสมอยู่ในตู้พุมีเวลาเนาะเห็นแต่อยู่ในยูทูปมันบอกเห็นอยู่ในเพจเนาะก็ถือว่ากินเป็นตาแซ่ตาหนัวก็ถือว่ามื้อนี้มากินหาห้มันแล้วโมกแล้วจ่ายซะเนาะแหม